สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับปกติเช่นเคยนะครับไม่สอนหนุ่มโอนิสานอยู่ไหมครับพี่น้อง เมื่อนี้มาเล่นน้ำเย็นครับพี่น้องครับโอ้โหน้ำได้ปอดบ่แม่นสำนึงใหญ่พี่น้องมาสัมผัสกับน้ำได้หากปอดผู้ใดเคยลงบ่ครับถึงหัวมันหนาวแห้ง
ลูกมันครับพี่
<laughs> มื่อนี้มาโจมป่านะครับเด้อ
เอาทางนี้ไปจะสิ
นี่ลูกมันอยู่ฝั่งนี้
ตกไปรอดัง
ไป
เอาขึ้นทั้ง
ลุยเลยครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ตะไคร้เฮากำลังลงไปแล้วด้านข้างเฮากันนะครับเด้อ กันเอาด่างกันไว้แล้วครับ
เย็นปันสื่อน้ำแข็งมาแซ่ไว้
<laughs> แต่ผู้ใดน้ำแข็งมาแซ่ไว้ มาลุ้นมั้งครับพี่น้องบาทแรกนะครับเด้อมาลุ้นเบิ้งบาทแรก หาเจ้า เครื่องนี่ปึ๊บไปหานั่นนี่เห็นเนาะไกลๆนี่ด่างเฮา
เกียงขายบ่เบิดเอามาเทไว้นี่
พี่น้องอย่าลืมไปเป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องเด้อว่าแรกเข้ามาสิเป็นยังไง ไปมาสิไป สนทั้งสน เอาเลยส่วนเลย พี่น้องครับพี่น้องครับตอนนี้ด่างเฮาห่อได้ครับเด้อ อุ่นใจแล้วครับตอนนี้ เราจะดึงปอดออกละนี่
คนหน่อยจะออกเนาะ
นี่ ออกข้างใน
ออกข้างดี
<laughs> แล้วปลาคนหน่อยติดออกแล้วครับ
อยู่วะ
เอานะครับตอนนี้ดึงพักตบบางอย่างออกเบิดแล้วเห็นบ่นี่ นั่นแหละครับเหลือแค่ก้อนหน่อยเท่านี้ครับเอาห่อไว้มีปลาบ่มีปลาเขาก็สิได้รุ่นบัดนี้ละ กำลังลากขึ้นโคกอยู่ <laughs> มาส่งมา นี่มึงนี่นักอยู่มึงนี่
เอาพอ
<laughs> เปิดเอาเท่านี้ก็ได้ดอก ก็มีแต่ปลากระเดือ
โอ้ยนี่
ฮะ
ไปว่าบ่มี
ไอ้
นั่นเด้บักคอน
<laughs> หนึ่งคอว่ะ
หนึ่งคอ
มา
นี่
<laughs>
ตัวแรกแหกหมัน
มันบ่ดินบ่ยันครับเนาะน้องมันก็แน่บ่ฮู้
ตั้งแต่เรือหลาย
หยัง จักป้าจักเย็น เสียเนียนผ่าเลย
เป็นขาวๆหรือป่าข้างใต้
<laughs> เอ้ยขาว
โอ้ยเห็นบ่ขาวทองมันอยู่น่ะนั่น
ป้ายังว่าน่ะขาวๆนะตัวใหญ่ๆเลย ตัวงามอยู่เด้
ปะคอโอ้ยนี่ไปเอาบ่มีปลางามจนนี่
มีแต่ป้าจุด
อยู่ข้างใต้
นี่
บ่โอ้อยู่ข้างใต้
หัวมันนี่ มีแต่หัวมัน
อยากขึ้นโคกเดี๋ยวพุ่นเนาะมันลากขึ้นถนนได้ของ
ขึ้นถนนได้บ่นี่
มาอีก
เอาหนึ่งสอง
มาอีก ทีนึงเนี่ย
อีกทีนึง
เอา
หนึ่ง
วันนี้ปีนเผาแดงเอาวะ
โอ้โห
เกี่ยวเลยวันนี้
เสาอยากวะ บ้านสองอย่างแต่เสาอยาก <laughs> มาพี่น้องครับมาเบิ่งครับ ลากขึ้นมาตั้งโคกนี่อู้บกหอย อู้โหบกหอยไปทนจวดเด้อนี่เด้อ
หางยังนี่
หอย ฮะ
หางยังหางก็คอ
อุ้ยนี่ อีกสองคอมานี่
นี่
ไอ้ <laughs> ตะลุนจวดเลย นี่ครับพี่น้องครับ
ไม่หรอ
อู้บกหอยลาย อู้ยังใส่บกหอยต่างหากเนาะ
เดี๋ยวหาถุงยาง
ยังปลาดุก ลุงหน่อย
ปลาดุกหน่อย
นี่ครับพี่น้องครับ ปลาคอเข้ามาแล้ว หมูหอยกล้องข้างนอกวะ
เอากล้องข้างนอกใส่ป้าใต้เลย
มาคนหาเบิ้งป้าเบิ้งนี่ไปเอียนเอียนเอาเอียนเอียนเอียน
เอาเย็นก่อนจับเนี่ย
ใส่หยังเอียนหมดเลย
ไปทาง
นี่ปลาคออีแล้วนี่ โอ้โห
ห่วยห่วย
เอากล้องมาหัน
โอ้โห
จับบ่ได้
อุ้ยนี่ตัวขอยัง
อู้หลายหลายอยู่ตัวนี่เราใส่จะใส่เลย โอเคพี่น้องครับตอนนี้เริ่มแต้มเขาเริ่มมาแล้วโอ้ยมีแต่ปลาคอเลยแนมไป มันมีชนิดอื่นเลยเด้มีกับปลาคอกับปลากระเดิด นี่ ใส่เลย
เอาไปทอด
ยังอีกยุ่นมาใหม่บ่นี่ <laughs> นี่ปลาคอ
เฮ้ย
เอาขึ้นเอาแล้วอหย่างตัวเย็นตัวเย็นมาแล้วนั่นโอ้โหมาธรรมดาเด้อว่านแรกว่าจะเป็นบ่ทันแม่นว่านถ่อนนะครับพี่น้องครับ
โอ้พี่น้อง
<laughs> บ่ทันแม่นว่านถ่อนนี่
เต็มกระทั่งดี
แต่ว่านถ่อนว่านที่สองที่สามนั่นสิเป็นตะเบิง
ตัวนี้ก็เป็นตะบึงแล้ว
ปลาคอจวด <laughs> มื้อนั้นก็จังซี่ละ เอาพี่น้องเจ้าจังซี่เลยนั่นนี่นั่นไม่คอนึงแล้วครับนี่
นี่คอไง
นี่
มื้อนั้นตอนลือปอดก็เงียบๆสิละ
เงียบ
หอยเชอรี่
อาจจะดีต้องหาจังไสแต่ให้เพิ่นเปิดเบิ่งปลาก่อน
ตัวเดี๋ยวนี้หางมันอยู่ เห็นแต่หางมัน
ฮะตัวใหญ่อีกบ่
นี่ฮะ บ่
ตัวสาว
มีคอใหญ่อีกบ่เปิดคืออะไรเบิ่ง
มันต้องมี
นี่ตัวนึงพันนี่
เห็นหางมัน
นี่
โอ้บ่ธรรมดาเด้อกับพี่น้องว่านแรกดิเบิ่งติล่ะ
ปลากระเดือดเว้ย
มันซ้ำ นี่โอ้โห
บ่มีถุงมาแยกปลากระเดือดเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยอีกทีนึงเดี๋ยวโอน
แมน
ถุง
คือเบิ่งก่อนเด้อ
บ่แล้วเอาใส่เก่งบ่
อันนี้เป็นเบื้องต้นครับแล้วก็ปลากระเดิดปลา
แล้วจะยังมัน
ต้องหน่อยสิครับนี่
ไม่แยกก่อน
โอเคครับเดี๋ยวพี่น้องเล่าลุ้นเบิ่งวันที่2ครับสีเป็นอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อลุ้นวันที่2ครับ
มันจะบ่ตาย
<laughs> ตอนนี้ทีมงานเราเจอวันที่2น้ำกูเก่าคนว่ะ
จำซื้อน้ำแข็งในกระติกมาไว้เอาเลยเว้ย
<laughs> เอาไปนะครับวันที่2ลงไปเลยเด้อครับเด้อ ลงมาขึ้นมาทั้งโขกมันกำลังอุ่นแล้วลงไปมันก็หนาวไหมบ่นี่
บ่โอ้จะบ่อยากลงเลย
มากล้าลงน้ำเลยแล้วปุ่นลงไปก่อนวันหนาวถึงสั้นนู่นนะ อันนี้เห็นไหมครับแป้นแล้วครับวันที่2เฮา นี่ วันที่2เกิดความผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยครับพี่น้องครับหมดไปอย่าง
ยังบ่
แต่หมูมาสิพลาดสิยังไงวะครับมันผิดพลาดเรื่องเทคนิค <laughs> เอา ฉะนั้นก็มันได้เฮ็ดแล้วก็ต้องลุ้นต่อแล้วครับ เอาจะให้เบิดแล้วครับเฮามาลากขึ้นไปข้างบนมาลุ้นปลากันครับ เอาพี่น้องมาลุ้นวันที่2ครับ เปิดลุ้นกันเลย ไปถือไผ่นั่นปลาคอ
ไอ้โอ้เห็นแล้วตัวหนึ่ง
มา
นั่นสอง
โอ้ยมันบริแยกเนาะมันได้หลายได้หน่อยหน่อยได้เศร้าๆนะ ไอ้โอ้เธอลง นี่มันเราเรียกว่า <laughs> มันไหนเก็บเบิ้ง
นี่
จับปลาสองมือ
<laughs> น้ำปิดกล่อง อ่ะ
ตัวนึง
เฮ้ย
โอ้นี่ตัว
ปลาคอบ่เฮ้อปลาคอมีหรอปลาคอมีหรอ
นั่น
เจ้าของเปิดก็บ่พอปลาคอนี่เขาวะ <laughs> นี่ปลาคอล้วนๆเลย
ตัดมาหอยลงเลยเด้อ
<laughs> บูบัง หอยครับนี่เขาเก็บไว้อยู่ด้วยครับเด้อเดี๋ยวเก็บทีหลัง เบิ่งรุ่นเบิ่งป่านก่อนเปิดหาเบิ่งป่านก่อน นี่ปลาคอนี่ตัวนึงน่ะเฮ้ย
น่ะเฮ้ย เอามันมา พูด
ใกล้
สัตว์บ้านผิดพลาดทางเทคนิคได้นี่นี่ปะคอนี่ นี่ฮะ บ้านผิดพลาดทางเทคนิคได้นี่ คือหามึงแต่ปะคอนก็นี่นี่ตัวนี้นี่นี่ปะคอใหญ่ปะคอใหญ่นี่
ตัวใหญ่เต้นระวังเต้นออกเด้อ
หุ่น
โอ้
นี่ตัวใหญ่นี่ตัวนึงนี่ ทน
นี่อีกตัวนึง
ไอ้นี่ตัวใหญ่อีกแล้วนี่ คือนี่เว้ย
ขนาดผิดพลาดด้วยนี่
อันผิดพลาดทางเทคนิคได้นี่
โอ้ยหวานสุดท้ายไปจากภาคเนาะ ไหลไปถอนกัน
นี่ครับว่านสุดท้ายนี่อ้น พี่น้องเตรียมเบิงเลยครับพี่น้องครับเป็นว่านสุดท้ายเราต้องจอนเขาฟัง ตอนป้าเขาฟัง บ่หลายทอว่าแรกดอกนี่
วะสูสีกันเด้อ สูสีกัน
บ่สูสีกันบ่
สูสีกัน ตัวใหญ่ตัวงาม
เต็มตัวใหญ่ซื่อเต็มบ่ได้หลายตัวทองฮะ
หอย
โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งวันสุดท้ายครับมาลุ้นกันต่อ
เก็บขี้เงี้ยว
ครับพี่น้องครับนี่วันสุดท้ายนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ต้องบ่ให้ผิดพลาดเลยว่าคันผิดพลาดแล้วเพราะว่ามันบ่ฮู้กัน ว่าคันบ่ฮู้กัน โอเคครับตอนนี้สุดขอบแล้วเหลือแต่ข้างกลางบ่มาครับพุ่นนะ ข้างกลางบ่มาพอได้แล้วพอไปเบิ่งข้างหลังเลยไปเบิ่งข้างหลังเลย
กลางมาอยู่มันหรอกจะมีกลางมาแน่
แต่ว่านี่น่าสิง่ายครับพี่น้องครับขึ้นแล้วได้นี่ สิ่งที่เราต้องการบ่ท่านได้เลยครับ นั่นคือเอียนครับเดี๋ยวเห็นต้นน้อยๆตัวเดียวเท่านั้น แปลกแห้งปกติเฮามันเป็นเรื่องปกตินะครับเด้อมันจมปอดจมหยังนี่ต้อง ได้เจอเอียนตัวหยังตลอด
ทางคุณพี่ยัง
แม้แต่งูตัวเดียวก็บ่พอครับ ฮะขึ้นมา
เอาเดี๋ยวจะไปสวยกันล่างเด้อ
อุ้ยพวกคนนี้
เอียง
ก็ยังดี
มันยังใส่ออกยัง
เดี๋ยวทีดอก
เอ้าบ่ค่อยใหญ่ใส่วะบ่เห็นในหมู่เลยเด้
เนี่ยไห้ลูกมัน
ถือแล้ว
ถึงแล้ว
นี่นี่อันนี้อยู่ใส่นี่
โมเมนต์ นี่
มึงเห็นหมองบ่ค่อยใหญ่พอดีบ่โอ้โห
โอ้ยมันออกไปแล้วบ่
แบบจังไดนี่
มึง
หมอป้ามว่างหัน บ่ท่านอัน
ถึงมันถึงหมองบ่ค่อยใหญ่พอดีติเนาะ
หมอยังอยู่ปลาเขายังอยู่ทั้งพี่ อุ้ยมันก็หนักกว่าด้วย
เอาจับส่วนจับ
อู้หนักยังไง หนึ่งสอง หนึ่งสอง อู้หนักเนี่ย
มันหนักจังได๋เนาะมันเปียกน้ำเนาะ
ได้แล้ว
ฮะ
หนึ่งสอง
กันเอาขึ้นโคกเลยของมัน
พอ
มา สุดๆเลยครับพี่น้องครับ ไอ้กระสั่งกระสั่งกระสั่ง
เดี๋ยวเก็บสะใส่ตรงนี้ก่อนก่อนไง
โอ้ยประคอสองเด้อนั่นครับตัวนี้ครับนี่
ออกดอก
มาทั้งหมดมา แดด เดี๋ยววันที่สรุปให้เบิ่งอีกทีนึงครับต้นสุดท้ายนะครับเด้อจะสิเบิ่งว่ามันได้หลายส่ำใด
ไอ้กระสังหน่อยเอามา
ว่านี่อาจจะเป็นที่เด็ดหรือบ่ที่เด็ดพี่น้องเราเบิ่งครับแต่โอนว่าน่าสิที่เด็ดว่ามันสุดท้ายหมู่
ตั้งไงเดี๋ยวเก็บปลากระเดือดใส่พร้อมเลย
เบิ่งมันจะเป็นตามที่บอกบ่
นั่นละ
นี่ครับนี่มันก็ต้มงามอยู่ดิ
เนี่ย
นี่ป้าหน่อยเด้อ
เก็บปลาหน่อยใส่ต้นนี้พร้อมเลยมันจัง
เห็นบ่นี่ บน
แล้วทีเดียว
เนาะเฮ้ยแล้วตัว
ทีละแยกเก็บขึ้นออกไปเลย
ตัวเงาเลย เอาเลยจับออกเลย
เอาเลย
แต่ค่อยเบิ่งสุดท้ายครับ ไอ้ตัวใหญ่ อยู่ก่อนทั้งถึงมา
แถวนี้ละ
โอ้มันบูมันออกมาได้จังได หนักป่านนี่
ไปแล้ว
<laughs> หนักป่านนี่ นี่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 
โอ้ยงู
เฮ้ยโอ้ งูป่า
งูปลาบ่เป็นหยัง
เออ
ปล่อยลงไป
นี่พ่อนี่พ่อมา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 
นั่นดิก็คอใหญ่
ยังอยู่ตัวนี้ละ
เมียนมัว ซ้ำนี่วะ
เออ
ตัวนี้ละไง
มัว
ไม่ใช่แค่ตัวนี้หรอก
แต่ตัวงามเลยประคอมันนี่
ปลาหลักมันก็จังซี่ละ นั่นปลาดุกไง
โอ้ประคอสองตัวนี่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 
เอาไปก่อน เดี๋ยวจับมัน
นี่ด้วยกันสองตัวเลย
มาดูก่อน
ถุงดอกไม้อยู่ไส
นะครับก่อนนั้นมันได้เปิดอยู่เด่น มันได้เปิดดีๆอยู่ <laughs> ที่ได้สองละสองเลย
ปลากระโดด
โอ้มันหนาครับ นี่ด้วยประคอเนี่ยเอ้า
แต่สิบ่ให้มันหนักมันบ่สิไปซอย
โอ้ยน่ะสอง
โอ้
เนี่ยสองเลยมันใส่อีกละโอ้
ตัวเลย มาได้พูดดี
นี่
เฮ้ยเอาสิปะ มาเป็นนักอยู่
ก่อนนี้เพื่อนเปิดดีเลย อู้ เดี๋ยวแม่ กลับมาพี่น้องมาเบิงผลงานด้านบนครับผมจะพาเบิง นี่อันนี้ ล้วนๆนะครับนี่ สัมป้าสูบเลยนี่
ปลาข้อ
นี่ อันนี้ก็สร้างปลาคอล้วนๆเลย มีโตงามครับ แต่มันโตบ่ใหญ่แต่มันโตกลางๆครับมีโตกลางบ่ค่อยมีตัวน้อยเด้ อันนี้ก็เป็นปลาสลิดปลากระเดิดรวมๆกันอยู่ มันแยกกันออกง่ายๆปูปลาเข็งนำ นี่
ได้หลายกว่าหมู่
นี่ว่าคอย
อันนี้หลายกว่าหมู่
<laughs> อันนี้จะว่าได้กินทุกอย่างครับ มาปันกันไปกินบ้านครับแล้วเฮาก็สิ
ลุงบ่ได้ไปนำเด้ลุงข้าหอยผัก
<laughs>
ก็สิแบ่งไว้
ส่งแต่ตัวแทนลูกชายไป
เฮ็ดกินแหน่
นี่ เอาหมอนออกเลย
เอ้ยกินแล้วยัง
นี่ครับเอาตัวใหญ่ๆมันออกมาแบ่งกันไปกินเฮือนกันครับ
ก็คุยกันคำนึง
ส่วนตัวน้อยๆเฮาเฮ็ดกินอยู่นี่เลย <laughs> ถ้าเบิ่งครับว่าแบ่งออกสิได้ผู้ใดจักโตมันขาดกูสู่ป้าสามเลยครับพี่น้องนี่ โอนสร้างมือเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อหาโลน้อยๆครับ สำหรับปลาคอได้หาโลน้อยๆปลากระเดินนี่น่าสิ 2 โลเนาะ
2 โล 2 โลกว่า2 โลครึ่ง
2โลกว่าคือกัน7โลปลา7โลหอย นั่นนี่แห่งได้กินหลายอย่าง แล้วปลาน้อยๆมาเฮ็ดกินครับแล้วปลาใหญ่แบ่งไปเพิ่นกินอยู่บ้านเพราะคนอยู่บ้านได้กิน
คนละสีแล้วเนาะ
นับจำนวนโตมันเลย4แล้ว ตัวที่5 แล้วพูดหาโตก็
จะหาโต๊ะพอแล้ว
บ่อีกเรือไหล
อะไรก็ไปตีจุด
แต่บ่เนี่ยมึงรอบมัน อีกรอบนึง อีก
เอาไว้แกล้งกับไว้จีจวน
มันไหลนี่ กูได้กินเบิด
นั่น
อีกรอบนึงพอดี หมอสั่งมีหมหอยอยู่กินหมหอยอีกเด้ออย่าลืมเด้ <laughs> เอาหอยใส่จีชั่วดิ แล้วมา
แล้ว
มานะครับเบิ่งครับผู้นึงสิได้ประมาณนี้เด้อ เห็นไหมครับพี่น้อง
ไปเอาถุงยางในถุงอันนี้
ใส่เวลาอัน2 ชั่วโมงนะครับหนางานนี่ใส่เวลา2 ชั่วโมงพอดีพอดีเลย นี่ครับเดี๋ยวแบ่งปลาไปกินอันที่เหลือเขาก็เฮ็ดนี่เดี๋ยวจะแบ่งเพิ่นอีกได้นี่
อันนั้น
เดี๋ยวอันนี้แบ่ง sample ให้พี่น้องเบิ่งแบ่งแค่ปลาคอเท่านั้นครับเอาถุงมาแบ่งปลากระเดินเด้อ
นี่บ่
ที่จั่วกำลังซีมพอดี <laughs> สมตำลุงกำลังติดตำครับ
สมตำลุงกำลังแต่
เบิ่งบักหอยเพิ่นใส่สมตำครับบักอย่างหลายเลย
เอาหัวหอยใส่น้ำ
ใส่อันตำหอยใส่เส้นมะฮุ่งครับ
เดี๋ยวเอาไม้ไปร่มพร้อมใส่ก่อนพี่น้องนี่ สุดยอดเลย
ไอ้ก็ยังซิมสองเทื่อเรา
มันบ่คัก
บ่คักว่าอายุก็ซิมดูแต่ยังมา
คันบ่คักแล้วบ่แม่นได้นี่ นะ
เดี๋ยวรอเบิ่งตอน แตงเขากินครับพี่น้องครับ
เจ้า
กลับเบิ่งพี่น้องเบิ่งป้าเขาครับก็ยังเขียวง่ายแม่งแท้นี่ <laughs> นี่ครับเมนูเอานะครับทอดปลา สมตำใส่บักหอย อันต้มปลา
ต้มป้า
จีจวดครับ
จีจวด
เมนูลัก
โอ้ยมื้อนี้สุดยอดครับพี่น้องครับมาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะครับเด้อ
เฮ็ดกินแบบง่ายๆบ่ต้องลงทุนเลยมื้อนี้
อ้าว
แต่ได้หลาย
<laughs> มื้อนี้สุดยอดเลยครับออกแห้งบ่ค่อยหลายปานใดเมื่อยบัดเดียว ว่ามันใส่เวลาอันเวลา
โอ้
ระยะสั้น
โดบักกี้มัน
ใส่
ประกาศหน้า
กับ
แซ่บอีเลย
เสียเป็นเสีย
ครับพี่น้องครับใส่กับส้มตำนี่
กินกับสมบักฮุงกินกับสมตำมึงนี่
เดี๋ยวป้าซิมลูกเมนูเลย กิน
เสียเป็นเหมือ
ทอดปลาใส่กับส้มตำเนี่ย
เหมือนเขากันกับสมบักฮุงเด้อจีเด้อต้มกินเบิ่งเด้อ ผักสีบาน คือกันแห้ง
เดี๋ยวป้าซิมหมกหอยหนอกก้อนหมูเลย
ผมมัก
นี่ครับนี่
นี่ผักบุ้ง
ต้มก่อน
ผักบุ้งหน้า
เฮ้ย
<laughs>
ต้มก็แซ่บพอต้มเว้ย เบิ่งอันนี้ก่อนคำหนึ่ง
กี่จวด ดื้อแต่บักหอย
เฮ้ย
สมตำก็ถือเรียบหอย
เต็มเหนียว
มีรสสมแน่ปูเลยเนี่ยมันแบบนั้น
ส่วนน้ำครับ
เป็นตอง เออ
อาจจะยื่นเราไปจังไหนเนาะ
ไปให้สุรเกียรติแล้ว สิแมนตัว
ส่วนบักหอย
มีหอยบอกเอาเรื่องหัวหอย
อยู่ใส่หมอจังบุมา
น้องเนี่ย
เออ
สดน้ำตาม
อย่างนี้บ่แซ่บกินข้าวเช้าเด้
บักหอยสดถึกทีละ3หัวเลย บักหอยหลาย
จมปลาเนี่ยนี่ตัว
เขาตายอยู่เด้อไปจมป้ามัน ได้บักหอยหลาย
บ่แต่มองใดจมปลาใดหัวได้ตลอดเลย
กีจวดตั้มส่ง
อีกสี่หามือไปจมตองเต้าไปคือเอา ว่าปานแป้นมันออกมาบ่อนของแป้นคือเรา
เดี๋ยวไปเอามองยำมองเกาอีกครับพี่น้องครับมองนี่ละ เว้นจาก2-3มื้อก่อน
ถึงคือเก่าล่ะเพราะว่าบ่ได้บ่ได้เอาขึ้นโคกเด้
บ่มันไม่หลายปอดนั่น
บ่
ปอดไม่
ปอดยังหนา
เอ้ย
ตอนหนายศ
ของข้าแล้ว
เป็นทีแรกจะว่าจะเอาไดบอล หนาแห้ง
น้ำเลิกบ่
โอ้ยหนามพอดีเลย
บ่
เพิ่งเอิก
เยอะ คือแม่นมันนอนแน่นอน
กันนี่นะทำไมมันห่อนเนี่ย
มันติดเย็นแน่มันน้ำปอดเนาะ
บ้าสมตำกระแสบเว้ย ซ้ำนี่กันแม่นสร้างเขาก็ตำโก60ได้เลย
บ่ได้บอกหอยหลายปานนี้ดอก
บ่ได้บอกหอยหลายซ้ำนี่ครับเขาใส่ให้หลายซ้ำนี่60ได้นี่
50อันน่ะสาวเมีย
นี่เห็นบ่นี่
น่ะสาวแม่หมอจูเนียร์เล่าบอกหอยแข้งปอกใส่สองหน่วยกันตัว
ป๊าบ
คำนี้ถือแต่บงหอยล้วนๆเลยคำนี้ นี่ครับ
อ้วนก็สิอ้วน
แดงๆนี่มดแดง
เลยอ้วนก็อ้วนย้อนกินข้าวปลานี่ละ เดี๋ยวกินข้าวแล้วแรงชูมือหลุดมันจะกินคำแน่บ่กินคำแน่
ไปหาแต่แนวกิน
หาแต่กินอย่างเดียว
กินแซ่บ
มันกินแต่แซ่บแต่ปากของดอกลูกเมียก็ได้กินน้ำอยู่ดอกครับ
ๆมื้อนี้ได้แบ่งกินอยู่
แบ่งกินอยู่ พร้อมเสมอว่าให้เจ้าพ่อหมูเจ้ากินลูกเมียว่า
ได้หลาย
หลาย แถวที่กินผักบุ้งเกี้ยๆเนี่ยเว้ย แซ่บเลย มาเมื่อก็เด้ามาบอกเลย กินคำหนึ่งหน้าเว้ย เดี๋ยวมึงต้อง ไปหัวของสิงัดมากมึงอย่างเอนี่มันกระเด้า
เป็นต้นไหมนะ
เป็นดอกเลยเด้มันมีใบแก้มเลยเด้ๆ
ต้นนี้มันแซ่บ
ผมส่งแม่ไปโรงเรียน
ขนาดเลยไหม
นี่ผักบุ้งหน้า อันนี้ประกาศหน้า <laughs> ปลอดสารพิษ
เขาบรรยากาศขนาดเลย กินเราก็เสียงนกห้อง ปันว่ากินในห้องอาหารเลยเว้ย
แต่รถแม่งดังแน่
อืม
<laughs> เสียงรถ
มาแย่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นคอมเมนต์อยู่ว่าหนุ่มอ้นเลี้ยงนกหัวจุกบ่เพิ่นว่า
มีสองตัวครับอยู่
สองโต้ อนุรักษ์
บางคนมันเซลๆมันเองห้องเซลใส่อีก
น่ะมันมวนมันก๊อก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 มันมวน โอ้ สมตั้ม พ่อหมอจ้านี่เขาทาอยู่เด้อ
อืม
หล่อหย่ออีกเหรอ
ว่า
แซ่บ
แม่นอยู่ แซ่บเนาะ
แซ่บจัด แซ่บของเราคืออะไร
แซ่บอยู่ คนฝีมือสิไปเปิดอยู่ร้านอยู่แม่นนึกว่ามันผิดตัวเดียวเท่านั้นแหละรางวัลที่หนึ่งงวดนี่ มันผิดอีกเก้ากันมันเป็นที่แปดนี่โว้ย หนุ่มอ้นเลยตบมืออยู่ จากพ่อลุงสิไปทางใดเป็นบ้าไปทางใดดอก กันอี
เมาสามมื้อบ่ได้เฮ็ดงานเลย
เขาพยายามถึงมันที่หนึ่งเลย พี่น้อง
โอ้ยกะเกียบยังว่าเกียบยังว่าเว้ยบ่แม่นว่าเกียบยังว่าเป็นอีเก้ากันเป็นอีแปดนี่นะ
พี่น้องมาหลายคน
จีดเอ้ย
จัก
เจ้าต้อนรับ
เกรงใจพี่น้อง
มาแต่ใด
เจ้าต้อนรับพิษจังไร
เกรงใจพี่น้อง
โอ้ยกินแกงป่าเนี่ย
สด
เอาออกมาตั้งตู้เลยโอ้
สดแต่น้ำ
ย
ไม่ได้น้ำ
แกงอะไรสดแต่น้ำเนาะยัง
มาแต่ได้น้ำ
มาแต่มื้อใด
ขี่รถสวนไปขี่รถขึ้นไปเห็นแต่หมอจ้านบุญยื่นเสียงป้าใส่อยู่
แกงป่าอันสดน้ำมืออื่นแกงน้ำไหน
พาตัวเดียว
อืม
เอามืออื่นให้มันไปก่อยตั้งแต่เพี้ยนกินแหน่มืออื่น
มีดอก
โอ้ยนี่
ย่านบ่มีเด้อ
บ่มี
บอก
ภาษาหกบ่มีปฏิเพียนหรอกเจ้าคน อย่างแรกก็ได้ใช้เอียน
แต่มื้ออื่นพี่น้องรอเบิ่งสูบปลาสะนะครับเด้อพี่น้องเด้อเหมาสาเพิ่นไว้แล้ว
เจ้าเดียวกัน
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
เต่า
นี่ครับว่าจะเป็นจั่งใดผลงานมื้ออื่น
มันห่างกันมันห่างหน้ามันเป็นหลาย
เดี๋ยวเราลุ้นเบิ่งผลงานมื้ออื่นครับ
หลายแห้งละบ่กับบ่มันเป็นต้นละเอียนนะ